ชัดเจน เก้า สุภัสสรา พูดแล้วสถานะล่าสุดกับพีช พชร สรุปเป็นอะไรกัน ก่อนหน้านี้มีหลายๆคนจับให้เป็นคู่จิ้นอย่างพระนาง เก้า สุภัสสรา และพีช พชร เพราะเห็นว่าทั้งคู่นั้นมีโมเมนต์เข้ากัน คอมเมนต์ใต้ภาพในอินสตาแกรมอยู่บ่อยๆ ซึ่งทั้งคู่ในตอนนี้ก็โสดสนิทเพราะต่างฝ่ายต่างเพิ่งเลิกกับแฟน แถมบรรดาแฟนคลับยังไปขุดโมเมนต์เก้า พีชเมื่อครั้งที่ทั้งคู่นั้นเคยเล่นซีรีส์ฮอร์โมนวัยว้าวุ่นด้วยกัน ล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมา ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เก้าได้ออกงานอีเวนต์เครื่องประดับแบรนด์ดัง และหลังจากที่จบงาน เธอให้สัมภาษณ์และอัปเดตสถานะในตอนนี้ โดยเก้าเผยว่าตัวเองและพีชนั้นเป็นเพื่อนกัน ขอบคุณแฟนๆที่จิ้นเราสองคน แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยกับพีชเลย นอกจากนี้เก้ายังเผยถึงสเปคสาวๆของพีชว่าเขาต้องการตัวจริงที่ขายาว เขาชอบผู้หญิงขายาว ชอบลูกครึ่ง เราไม่ได้ เราตัวเล็ก เราไม่ใช่สเปคเขา